วัยรุ่น วัยแห่งการค้นหา วัยแห่งการสั่งสมประสบการณ์ใหม่ๆ วัยที่ต้องการความรักมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ความรักจากครอบครัวหรือเพื่อนเท่านั้น แต่เป็นความรักแบบหนุ่มสาว ความรักในวัยรุ่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่บางครั้งวัยรุ่นก็ใช้ความรักไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร การควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเรื่องความรักนั้น ดูจะยากเกินไปสำหรับบางคน จากความรักที่สวยงาม กลับกลายเป็นความรักแบบเอาตัวเองเป็นใหญ่ ระแวง หึงหวง ขาดความเข้าใจซึ่งกันและกัน สั่งสมจนถึงจุดปะทุ นำไปสู่เหตุการณ์ที่อาจคาดไม่ถึง ทั้งความเจ็บปวด และบางครั้งอาจต้องแลกมาด้วยชีวิต
ตำรวจโรงพักเกาะสมุยได้รับแจ้งค่ะว่ามีผู้หญิงถูกแทง เป็นน้องผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งในเวลาต่อมาเธอเสียชีวิตนะคะ สอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าเป็นแฟนกันมานานแล้ว เพิ่งจะมั่นกันไปเมื่อไม่นานมานี้ จากนั้นตัวเองก็ไปบวช แต่ระยะหลังพ่อแม่ของแฟนเนี่ยกีดกันไม่ให้ติดต่อ ก็เลยเกิดความหึงหวงเกรงว่าแฟนสาวจะตีตัวออกห่างด้วยความโมโห ชักมีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หก ในมหาวิทยาลัยผู้เสียชีวิตนั้นเป็นนักศึกษาชายสองคน ถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะบริเวณทางเดินด้านหลังลิฟต์ เพื่อนนักศึกษาให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเห็นทั้งสองคนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงจากเรื่องที่มีการบอกเลิกกัน และผู้ก่อเหตุพยายามง้องอนขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จก็เลยตัดสินใจนำปืนที่เตรียมมายิงใส่ที่ศีรษะของเพื่อนก่อนจะยิงตัวตายตาม
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น การอ้างว่ารักแล้วทำร้าย ไม่ใช่เหตุผลหรือทางออกที่ดีเลยแม้แต่น้อย
ถ้าสมมติว่ารักกันมากเกินไปจนมันขาดสติจนทำให้เกิดการ คือใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคิดว่ามันไม่โอเคอะค่ะคือ คนเราทุกคนเนี่ยต่างมีสิทธิเป็นของตัวเองแล้วการที่เราไปทำร้ายเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือเพศอะไรก็ตามอ่ะมันถ้าไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งก็แปลว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ
สำหรับผมเรื่องนี้ก็ มันมันไม่ถูกครับ ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงใส่กันควรที่จะ เปิดใจคุยกัน
ใช้ข้ออ้างว่าเออการที่เราไปทำร้ายเขาอะเพราะเรารักเขานะเราควบคุมสติตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะนะคิดว่าคนรักกันมันไม่สมควรที่จะทำร้ายกันด้วยซ้ำ
ต้องให้เกียรติผู้หญิง ไม่ควรคิดว่าเราเป็นเจ้าของของเขาเราถึงแม้เราเป็นแฟนกันเราต้องเคารพสิทธิ์กันและกัน เราต้องให้ความเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าผู้ชายจะเหนือกว่าผู้หญิงทุกอย่าง
ก็อยากให้มีหน่วยงานที่เราสามารถติดต่อได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที โดยเฉพาะในการดูแลในกลุ่มวัยรุ่น ค่ะ บางทีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือคนรอบข้างเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือ กลัวเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน
ถ้ามีปัญหาอย่างนี้นี่คนรอบข้างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อน หรือว่าคนรอบข้างที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ผมว่าน่าจะเข้ามาช่วยเหลืออย่ามองว่าเป็นปัญหาของคนสองคนนะครับ น่าจะมองเป็นปัญหาส่วนรวมมากกว่า
ร่วมกันแก้ไขปัญหา สร้างหนทางช่วยเหลือให้กับผู้ที่ถูกใช้ความรุนแรง ให้วัยรุ่นมีรักอย่างมีสติ รักที่ปฏิเสธความรุนแรง อย่าอ้างว่ารักแล้วทำร้าย